ฝรั่งมาตามหาทุเรียนเด้อพี่น้องมื้อนี้อยากกินทุเรียนฝรั่งพามาตามหาทุเรียนสิได้บ่ตัดสินใจบ่ได้ของหลายมื้อนี้พาฝรั่งมาตามหาทุเรียนกันค่ะเอาสิพอทุเรียนบ่พี่น้องมีแต่ผักแต่หญ้าปลานี่อันนี้ร้านจีนนะจ๊ะร้านจีนร้านจีนในเมือง Say hello ดิ
Hello. Where durian?
ฝรั่งว่าทุเรียนอยู่ไสพุ่นนะ
Where you see?
เดี๋ยวฮะใกล้กันก็เฮียพ่อบอกทุเรียนนะพี่น้อง ราคา ราคาทุเรียนวันนี้ ยี่สิบสี่ยูโร โอ้ยแพงแต่ฝรั่ง
But they put price, huh?
ฝรั่ง ฝรั่งมาหาทุเรียน โอ้ย
Oh, yeah?
เงือคุณนะได้แล้วพี่น้อง อืม แล้วก็พิสูจน์กิน การพิสูจน์กิน เดี๋ยวสิพ่อดูแล้วพี่น้องว่าฝรั่งสิกินได้บ่โอเค
Okay.
ฝรั่งมาจ่ายตลาดพี่น้อง โอ้ย ได้ของไทย
Lekker zoet, hè?
ฝรั่งว่าหวานดีไอ้เกิดสูตรมาม่าเกาหลี อันนี้มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีด้วยจ้ะ เผ็ดแซ่บ
Okay. You can have tea, huh?
อันนี้โซนเอเชีย สิมี ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด บักพริก มีบักเขือ มะเขือเปราะ อันนี้ราคา จ่ายค่าเสียหายก่อนพี่น้อง จ่ายค่าเสียหายเสร็จเรียบร้อย
Uh, ja, is goed. Ja, dankjewel.
โอเค โอเคเป็นยสอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสวัสดีครับ
มื้อนี้พาฝรั่งมากินทุเรียนถ้าคอยเบิ่งฝรั่งกินทุเรียน สิเป็นจังใดเนาะจ้ะฝรั่งบ้านนี้กินทุเรียนสิเป็นจังใด Yetter อ่า for เยาบูเบียเลน
Ja?
อืม
Mmm. <laughs> อร่อยมาก
อร่อยมากบ่ทันได้กินอร่อยแล้วพี่น้องบ่ทันได้กินอร่อยแล้ว คนละกล่องเลยเนาะจ้ะ เบิ่ง ยี่สิบสามยูโรกล่องละยี่สิบสามยูโร ถ้าเป็นเงินไทยเฮาก็สิประมาณ สองกล่องนี่ก็สิ พันเก้าเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้เงินไทยมันก็ประมาณอ่า thirty-nine เนาะ
thirty-eight.
thirty-nine
Nee, forty-eight.
ดิ
forty-eight.
นี่ thirty-nine
twenty, twenty-four, one.
Yeah
So forty-eight
forty-eight
euro.
สองกล่องนี่สี่สิบแปดยูโรแต่ว่าเงินไทยตอนนี้มัน thirty-nine ไทยมันนี่ไทยบาท thirty-nine
Yeah, now thirty-nine.
สองกล่องกับประมาณพันเก้าละ
So,
เกือบสองพัน
so then eighteen hundred seventy.
อย่าประมาณนี้ล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังของแซ่บแพงก็กินเนาะจ้ะ
eighteen hundred seventy baht.
บ่เว้า หลายใจห่างมา อ่ะ
For me only one, huh?
You can take two มาเฮามากินกันบัดนี้ฝรั่งกินครั้งแรก คนละสองพู เดซ หอมพี่น้องหอมหอม กินอ่างหมูคือเก่าล่ะอ่ะ
Yeah? I only take one, huh?
You can take two.
Nee, it's okay.
Yeah, it's okay. ฝรั่งว่าสิเอาอันเดียว
For you, for you. I already start, huh?
Yeah, you can take. อืม แล้วก็
Hmm, zeker.
แซ่บอยู่จ้ะ ซื้อมาเมื่อวาน
We can put seed in ground and make ourselves or not?
No.
We can try.
อืม ซื้อมามื้อวานเพิ่งได้กินมื้อนี้เนาะจ้ะว่าสิกินมื้ออื่นคือสิเละ
Mm.
แล้วก็
Mm-hmm.
ฝรั่งบ้านนี้กินทุเรียน
I want to try, eh, to put seed in ground, what we get.
อืมฝรั่งสิเอาเม็ดไปปลูกลองเบิ่ง
Aloy, aloy.
อร่อยอร่อยฝรั่งบอกอร่อยมาก
Two seeds, huh, inside.
ฝรั่งสิลองเอาเม็ดไปปลูกลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าว่ามันสิขึ้นบ่มันบ่ขึ้นดอกเบิ่งเด้อจ้ะอ่างหมู่
This durian from Thailand? I think so, huh?
อืมซื้ออยู่ร้านจีน
Yeah, export from Thailand.
ทุเรียนไทย
Mm-hmm.
แล้วก็
Mm-hmm. Voor jou ook?
ยังอืมเนี่ยไปหาซื้ออยู่ในอั่นหาซื้ออยู่ในเมืองเนาะฝรั่งฝรั่งมักเด้อจ้ะฝรั่งมักฝรั่งบ้านนี้กินได้และเกิดทุเรียน
Very good, huh?
อืม
Niet goedkoop, maar wel heel lekker.
ฝรั่งว่ามันบ่มันมันบ่มันบ่ถูกแต่ว่ามันก็แซ่บ
Yeah, but honey, you can take.
Never mind.
I take this only this. The rest for you.
You can take.
Nee, but it's okay, honey.
เถียงกัน กิน
You like so much. I also like, but...
Yeah, but I enough.
Mm. Mm. But for you.
No, I have to eat some.
Yeah, but it's good for you.
พี่สิไปกินนั่นนั่นอีก สิไปกินมาม่า
Also seeds small, huh, and big.
มันอันนั้นแล้วเนาะ มันสิมันสิเละแล้ว I think almost soft.
Mm. Already soft, yeah.
Yeah.
But still very lekker, toch?
Yesterday better.
Mm. Yeah, you have to eat immediately, maybe, huh?
You have to take, honey.
Mm. You can take. You don't want?
No, you can take.
Then only part. Okay?
Okay.
Here, for you.
กินมื้อวานพอดี อันนี้มันเละอืมมันบ่งาม
This one's soft, huh?
Yesterday better.
Hmm. I think so. But still very nice. Mm.
โอ้เลียไม้เลียมือ
Eat my finger. Also, huh?
อืม มันเละอืม Yesterday better. I think we have pepper here somewhere.
Yeah.
โอเค
Okay, thank you for looking. We enjoy our durian.
<laughs> ฝรั่งขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งด้วยจ้ะอ่าลำลากันไปซ้ำนี่เนาะค่ะ มาทักทาย บ๊ายบาย
Doei doei. Doei doei.